มีแง่มุมของน้องบีมอีกอันหนึ่งแนะนำก่อนเผื่อใครยังไม่รู้น้องบีมคือน้องที่ที่มาติวแล้วก็ได้สถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาออกแบบอุตสาหกรรมก็คงไม่ต้องแนะนำตัวละแต่มันมีแง่มุมอันหนึ่งที่อาจจะไม่เกี่ยวกับคณะเลยมีแง่มุมที่พี่อยากรู้ว่าคือน้องบีมได้คะแนนภาษาอังกฤษเคยสอบอะไรมาบ้าง
หนูสอบ ซิวเทป สอบ แกดแล้วก็สอบ A Level
เออ
ก็
ซิวเทปได้เท่าไหร่
ร้อยแปดค่ะ
ร้อยแปดจาก
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบอืมโอเค
แกดได้เก้าแปดจุดกว่าๆผิดข้อหนึ่ง
เอออันนี้ใน part ภาษาอังกฤษ
ใช่แกดอิงแกดอิงเต็มร้อย
เออเต็มเต็มร้อยในภาษาภาษาอังกฤษเนาะอีกอันหนึ่งก็คือ
A Level ได้เก้าสิบหก
A level ได้เก้าสิบหกเคยสอบ
จุดกว่า
ไอ เอล กับ TOEFL ไหม
ๆยังไม่เคยสอบค่ะแต่ว่าว่าจะไปสอบอยู่
อ๋อเอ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 อก็ <coughs> ได้คะแนนค่อนข้างสูงถามง่ายๆเลยครอบครัวเป็นครอบครัวพูดภาษาอังกฤษกันไหม
ไทยล้วน
คุณแม่กับคุณพ่อพูดกับเราไทยล้วนเลย
ไทยล้วนเลยพูดอังกฤษได้นิดหน่อย
เออพี่อยากรู้ว่าคนคนหนึ่งมันจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยภาษามันคือกำแพงในระดับหนึ่งมันไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดหรอกเพียงแต่ว่ามันจะมีคำว่าเก่งกับไม่เก่งอ่ะ
อืม
พี่อยากรู้เคล็ดลับของคนที่ทำข้อสอบได้คะแนนดี มันมีที่มาที่ไปยังไงอ่ะเราอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่มาเล่าจริงๆอ่ะบางคนจะได้เอาโน้ตฮาวนี้ไปใช้ดูบ้าง
อ่ะ
ที่ไม่ใช่ที่เรียนพิเศษเพราะที่เรียนพิเศษอ่ะคือทุกคนก็จะแบบว่าท่องทำนู่นทำนี่ตามที่เขาบอกซึ่งจริงๆเราก็ทำตามแต่เราก็ไม่ได้เคย เก่งได้เลยเออ มันมีหลายแบบสำหรับบีมผ่านอะไรมาบ้าง
คือหนูต้องเกริ่นก่อนว่าตอนช่วงอนุบาลกับประถมเนี่ยหนูอยู่โรงเรียนกึ่งอินเตอร์ก็คือห้ามพูดภาษาไทยเลยก็คือต้องพูดตรงๆว่าตอนอนุบาลกับประถมเนี่ยใช้อังกฤษเป็นหลักแต่มันไม่ใช่เหมือนแบบ
อืม อืม อืม
main point ที่ทำให้เราเก่งอังกฤษอะค่ะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็คือเรียนแบบเดียวกับหนู
อ่า
อะแต่คือหนูรู้สึกว่าถ้าเราอยากเก่งภาษามันไม่ใช่การเรียนไป เรื่อยๆมันคือการที่เราเรียนแบบวิธีที่เราพูดภาษาไทยแล้วฟังภาษาไทยออกอะค่ะ
อ่า อืม
คือเป็นเด็กภาษาไทยเนี่ยมันฟังแล้วมันพูดมันไม่ได้ไปเรียนเสริมแต่เราก็พูดได้แบบเป็นคนไทยก็เกิดมาฟังแม่ฟังพ่อฟังทีวีปุ๊บก็พูดภาษาไทยได้
อ่า อ่า
บางคนไม่ได้เรียนเขียนหนังสือยังพูดภาษาไทยได้เลย
อ่า
อ่ะหนูก็เลยแบบลองคิดดูพ่อก็คิดออกว่า ถ้าอยากให้เก่งภาษาอังกฤษแบบ native อย่างเงี้ย ก็ต้องให้เราเสพสื่อภาษาอังกฤษมันเป็น solution ที่แบบคนคิดไม่ค่อยถึงแต่หนูว่าง่ายมากเลยอะ
อืม
ก็คือ คนไทยอย่างเงี้ยเราเริ่มดูละครไทยเราเป็นเด็กเลยนะ
อ่า
มันมีคำที่เราไม่เข้าใจเราไม่ได้ไป search นะ เราก็ดูเราไปเรื่อยๆจนคำนี้มันโผล่ขึ้นมาอีกสองอีกสามครั้งจนเราเริ่มอ๋อ คำนี้มันใช้ใน context แบบนี้
อืม
มันแปลว่ามันน่าจะคล้ายๆกับคำอีกคำหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกันเลยหนูอะ โดน limit การใช้อินเทอร์เน็ตก็คือทุกอย่างที่พ่อซื้อมาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม
หนังสือให้เรียนก็เรียนภาษาอังกฤษพูดก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ เหมือนทุกอย่างพิมพ์ไม่มีแป้นไทยในโทรศัพท์หนูคือเป็นแป้นภาษาอังกฤษหมดเลย YouTube
อืม อ่า ใน บีบี สมัยก่อน
ใช่อยู่ iPad เครื่องที่ใหญ่ๆแบบโคตรหนักเลยอะที่เด็กถือแล้วเท่มากคือแป้นอะ
เออ อ๋อ iPad คุณถูกเซตให้ไม่ไม่มีภาษา
ไม่มีแป้นไทย
แล้วคุณ set set เองไม่เป็นเหรอ
ไม่พ่อทำ
อ๋อพ่อทำอ๋อโอเค
ไม่รู้เรื่องก็คือแบบทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยหนูก็เซ็ตก็โอเคไม่เป็นไรมันมันมีอยู่แค่เนี้ยเราเป็นเด็กเราต้องใช้ให้ได้ค่ะดู YouTube พ่อไม่ให้ดูละครละครซีรีส์ไทยเพื่อนดูพ่อไม่ให้ดูหนูก็ดูไม่ได้ก็ต้องดูทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษคลิปทุกอย่างอะเข้ามาในหัวเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เออ อืม
อ่ะแล้วช่วงนั้นอะคือเก่งพูด
แล้วถามจริงรู้เรื่องเหรอ
ไม่
แล้วมันจะสนุกเหรอเพราะคือพี่เวลาพี่ดูซีรีส์นะแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะพี่ก็ดูรู้เรื่องบ้างบางทีไม่รู้เรื่องถ้าเราไม่เอาซับเลยเนาะมันก็บางทีเราเรา miss อะไรไปแล้วเป็นอย่างนั้นเราเรา
มันมันเป็น main point เลยคือพอเราไม่รู้เรื่องแล้วมันขัดใจ
เออ
มันจะแบบ aware แล้วคำนี้ที่เราไม่รู้เรื่องนี่นะแล้วพอมันขึ้นมาครั้งต่อไปอะมันจะมันจะจำได้ว่าเพราะเราขัดใจเนี่ยแหละค่ะเพราะเราไม่รู้เรื่องแล้วเราอยากรู้เรื่องอ่ะมันเลยจะอ๋อคำนี้เนี่ยต้องจำแล้วคำเนี้ยแปลว่าอันนี้นะใช้ใน context แบบนี้
ดูซ้ำไหม ซีรีส์ตอนเด็กๆไม่สับคือไม่เพย์กลับเลยเหรอ
ไม่ซ้ำ ไม่ play กลับไม่เข้าใจก็ปล่อยผ่านเลย
อ๋อ
เดี๋ยวก็เข้าใจในหัวว่าก็เหมือนเราเรียนภาษาไทยอะพ่อพูดอะไรตอนนั้นยังไม่รู้จักคำนี้เลยพอได้ยินเพื่อนใช้ได้ยินพ่อใช้ก็เข้าใจอังกฤษเหมือนกันไม่เพย์ซ้ำก็ดูต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วมีคำนี้เหมือนกันจนมันเหมือนมาปะติดปะต่อเข้าไปในหัวแล้วมันเข้าใจได้อะ
อ๋อ เพื่อนเราหลายคนที่พยายามดูซีรีส์แล้วมีซับภาษาอังกฤษ work ไหม
ไม่ work
ไม่ work อย่ามีซับภาษาอังกฤษ
ถ้าดูซับจะเก่งเขียนแต่ถ้าอยากเก่งพูดอยากเก่งฟังอะห้ามดูซับเพราะว่าสายตาเรานะพอมีซับปุ๊บเราเราไม่ได้มองแบบไอ้นั่นหรอกเรามองซับ
อืม อืม อ่าอ่าใช่
แน่นอนหนูก็แบบดูแอนิเมะอย่างเงี้ยก็มองซับไม่ได้มองตัวละครเยอะหรอกก็เลยต้องไม่เปิดถ้า
เออ เออ ต้องดูสีหน้าต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ดูแบบวิธีรูปปาก
เออ
แบบมันจะมันจะแบบ aware เองอะพี่มันเหมือนแบบเราเห็นแล้วเขาคุยคำนี้อุ้ยเวลาเขาพูดคำเนี้ยสีหน้าเขาโกรธ
เออ
เขาพูดอันนี้เขาทำหน้าแบบผิดหวังหรืออะไรเงี้ยอ่ะมันจะเริ่มคลิกในหัวแล้วว่าคำนี้ไปอย่างนี้คือถ้าถามหนูเดินมาถามหนูนะว่า
อ๋อ
บีมคำเนี้ยแปลว่าอะไรหนูจะพูดหนูจะตอบอย่างนี้ทุกครั้งเลยหนูจะบอกว่ามันจะเหมือนคำเนี้ยภาษาอังกฤษอะมันจะใช้แบบนี้หนูไม่เคยตอบเป็นภาษาไทยเลย เพื่อนหนูก็จะบอกว่าหนูเป็น
เออ
walking dictionary แต่เป็นแบบภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษอะคือหนูจะใช้
เออ
synonym ไม่ใช่อะไรคือหนูคิดไม่ออกว่าภาษาไทยมันแปลว่าอะไรเพราะหนูไม่ได้เรียนมาแบบนั้นนะคะ
เพราะคนไทยเราจะพูดว่าเราจะเราจะเป็นเสมอว่า เราจะคิดเป็นภาษาไทยเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าอยู่คิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันจะจบเลย
ใช่คือหนูอย่างเงี้ยเวลาแปลภาษาอังกฤษไม่แปลเป็นไทยนึกไม่ออกไม่ได้โดนสอนมาแบบนี้ไม่เคยเข้าดิกแล้วแปลเป็นไทยเคยแต่โดนสอนว่าคำเนี้ยมันคล้ายกับคำนี้นะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละในหัวถ้าเพื่อนถามปุ๊บก็แปลภาษาอังกฤษให้เพื่อนฟัง
อืม ใช้เวลานานไหมถามจริงครึ่งค่อนชีวิตไหม
ตัวเองอะ ด้วยความที่เรียนแบบธรรมชาติมันไปเองแบบธรรมชาติอะพี่เหมือนคนเริ่มพูดภาษาไทยอะ
อ่า
ตั้งได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ก็คล่องแล้ว อังกฤษเหมือนกันแต่ว่าตอนจริงๆต้องพูดนะตอนประถมอะหนูเก่งพูด
เออ
เก่งฟังเพราะว่า teacher เป็นอิงหมดเลยแล้วก็ห้ามพูดภาษาไทยโรงเรียนที่แปลกมาก
เออ เออ
คือถ้าพูดภาษาไทยหนูเคยเผลอพูดคำว่าอะอะเป็นภาษาไทยว่าแบบนี้อะ โดนเขียน punishment ห้า ห้าสิบคำ
อือหือ
ห้ามพูดภาษาไทยเลย supervision สุดๆ คืออยู่ในโรงเรียนเนี่ยห้ามพูดถ้าออกไปพูดได้แต่เขาบอกอย่าให้เห็นว่าพูดในในโรงเรียนเนี่ย มันก็เลยแบบเก่งพูดแหละเก่งฟังแต่ยังไม่เก่งเขียนนะ
เออ แต่ไม่เก่งเขียนอืม
คือ คือประถมอะไม่เก่งจนกระทั่งได้มารู้จักแบบนิยาย
คือเราเราจะเริ่มต้นภาษาอังกฤษที่เก่งเด็กไทยหลายคนมันจะเริ่มไม่เหมือนกัน
เริ่มเขียนก่อน
มันจะเริ่มเขียนก่อนซึ่งมันจะผิด
ส่วนใหญ่ มันผิดมันต้องเริ่มพูดใช้ก่อน
มันผิด มันต้องใช้ก่อนใช้จนซึมเข้าไปในสันดานว่าประมาณนี้ประมาณนี้มันอาจจะผิดบ้างถูกบ้างไม่ต้องกลัวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่คือหนูอะประถมอะรู้คำเนี้ยพูดยังไงแปลว่าอะไรเขียนไม่ได้
อ่า
vocab คือสะกดไม่ได้อะแต่คือรู้นะ
อ่า
จนกระทั่งอะพอประถมเสร็จปุ๊บเริ่มอ่านนิยายนิยายภาษาอังกฤษอันนี้เริ่มเก่งเขียนละ
อืม
เพราะว่าเออ phrase นี้เขียนแบบนี้ใช้แบบนี้ tense เป็นแบบนี้นะไม่เคยจำ tense เป็นแยกหมวดหมู่เลยค่ะ
อืม
เคยจำแค่ว่าแบบ
นั่นน่ะสิ เวลา basic อะ
ถ้าถามตอนนี้ทำไม่ได้
อยู่ไปเรียน British Council ไปเรียน เอ ยู เอ ไปเรียนอะไรพวกเนี้ยมันจะมีเอ่อ present tense present continuous present อะไร แล้วเรารู้สึกว่าแบบนั้นมันมีประโยชน์ไหม
บางคนอาจจะทำได้ หนูทำไม่ได้ยากเกิน คือรู้ว่า grammar ผิดหรือถูก หนูไปสอบ ซี ยู เทป หนู error ผิดข้อเดียว คือรู้ว่าอ่ะถูกผิด
เออ error หนูผิดข้อเดียว
ข้อเดียว แล้วหนูไม่ได้ใช้ tense ไม่ได้ใช้อะไรในหัว หนูพูด พูดออกมา อ่านโจทย์ปุ๊บพูดออกมาเบาๆนะ เดี๋ยวโดนคนข้างๆตบ
เออ
พูดออกมาปุ๊บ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 คนไม่น่าใช้ในชีวิตจริงอะแบบเนี้ย ตรงเนี้ยแปลก
เออ
คำนี้คนไม่ใช้กัน อันเนี้ยผิด ก็กาข้อนั้นก็ถูก
คือพี่จับใจความว่าการที่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะคือใช้มัน
ใช่ใช้ใช้
ใช้แบบที่อย่านึกเป็นภาษาไทยให้นึกเป็นภาษาอังกฤษดูซีรีส์เนี่ยอย่าพยายามแปล ให้พยายามจับความรู้สึก
ใช่ให้แบบขัดใจคำนี้แปลว่าอะไรวะเหมือนตอนเด็กๆอะเวลาเพื่อนพูดแสลงขึ้นมาแล้วแบบมันฮิตเหมือนแบบเป็นคำแบบเป็นคำฮิตๆส่งสองแง่สองงามแปลว่าอะไรวะอยากรู้อะเพื่อนไม่บอกแล้วก็ฟังเพื่อนใช้บ่อยๆอ๋อมันแปลว่าคำนี้แบบนี้เลย
เออ เออ อ๋อเออ
คือแบบแสลงพวกเนี้ยเวลาไป search มันไม่แปลหรอก
ถ้าเราอย่างเงี้ยมันจะจำไปเลย
ใช่ใช่เหมือนเราผิดรอบนึงมันคือผิดโดยการที่เราไม่เข้าใจแปลว่าอะไรพอรอบต่อไปเราเจอเจออีกเจออีกอ่าก็เข้าใจละ
ใช่ไหม พี่จับได้ว่าเด็กไทยอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งพี่ก็เป็นเป็นว่าฟังนี่ดูดูซีรีส์แล้วก็มีซับไตเติล มีทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษอ่ะคู่กันอันไหนไม่รู้ศัพท์ปุ๊บอ่ะนั่งแล้วจดแปลแปลแล้วนั่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยเป็นเล่มเลยนะจำอะไรไม่ได้เลยเออ
คือมันจะมีปัญหาถ้าสมมุติว่าเราอะดูซับคือต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ประเทศเดียวนะที่พูดไม่ใช่แค่อเมริกาไม่ใช่แค่อังกฤษมันมีคนหลายประเทศที่พูดภาษาอังกฤษแล้วมันจะมาด้วย
อืม อืม
accent
อ่า
อะแล้วถ้าสมมติว่าดูแค่ซับอย่างเงี้ยพอเริ่มมี accent ที่ยากขึ้นมาอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบคนทวีปที่เขาแบบผลลิ้นเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า
เริ่มมีปัญหาแล้วแล้วก็จะบ่นว่าบางคนอย่างเงี้ยจะพูดว่าเหมือนแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้แปลว่าคนพูดไม่เก่งนะแปลว่าคุณอะไม่เก่งเป็นแบบ
อืม เออคนไทยชอบชอบบูลลี่ accent
ใช่บูลลี่ accent คือเหมือนแบบคนฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษ grammar ดีนะแต่เขาก็จะมีสำเนียงของเขาแล้วแบบบางคนเนี้ยเพื่อนหนูก็เคยแบบเดินมาบอกฟังไม่รู้เรื่องเลยเคยมี
เออ
teacher เป็นอินเดีย
เออ
เข้ามาปุ๊บบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องหนูก็เลยบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ผิดที่เขานะผิดที่ตัวแก
อ่า
เพราะว่าจริงๆถ้าแกเก่งอังกฤษจริงๆอ่ะแกต้องฟังได้ทุก accent
เหมือนเหมือนเราที่ฟัง accent แบบสวัสดีพูดไทยได้ไหม
เรายังฟังรู้เรื่องเลย
เออใช่ไหม
ใช่ไหมถ้าเราเก่งจริงๆอ่ะเราต้องฟังรู้เรื่องทุก
เออ
accent ละจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแล้วหนูก็บอกว่าการอ่านซับอ่ะมันไม่ได้ช่วยในเรื่องนี้ถ้าสมมติว่าเปิดมาปุ๊บ
เออ
Middle Eastern โอ้เปิดซับก่อนเลยสำเนียงนี้ฟังยากไม่ได้ต้องต้องฟังแล้วก็พยายามทำให้มันเข้าใจอะค่ะ
อืม อืม
มันเหมือนคนไทยอะคนไทยแต่ละจังหวัดก็พูดไทยไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าเราแบบเปิดซับไทยตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ get context เลยว่าเขาหมายถึงอะไร
คนอีสานเขาพูดกันถ้าอยู่เปิดซับกูก็ไม่ได้ซึมซับคนอีสาน
อืม ใช่แต่คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรู้นะว่าคำนี้แปลว่าอะไรแต่เรารู้ว่า context เป็นอย่างนี้เราก็เข้าใจแล้วโดยที่เราไม่ต้องแปล
เออจริงๆ จริงๆคือจับคนภาคกลางเนี่ยไปอยู่ภาคอีสาน
ภาษาไทยเหมือนกันฟังไม่รู้เรื่อง
ไปพูดกับเขาไม่ฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ถ้าไปอยู่สักปีจะเริ่มละ
อืม
เออขี้ฮอดอะไรเอ้ยมันคืออะไรแล้วเราก็เริ่มแบบอ๋อมันคืออย่างนี้มันคืออ๋อมันคือเทคนิคเดียวกันเลย
ใช่ หนูเลยบอกถ้าบอกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีอ่ะเพราะว่า accent คนนั้นไม่ดีไม่ใช่ you ไม่ดีเพราะว่า
อืม
you ฟังไม่รู้เรื่องแปลว่า you ไม่เก่ง
อืม
ไม่แบบไม่อยากให้ไปเหยียดหรือแบบบูลลี่ accent นะทุกคนแบบเริ่มที่จุดๆหนึ่งแหละเออมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสำเนียงดีเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
ถ้าเก่งจริงก็ต้องฟังให้รู้เรื่องฝรั่งพูดสวัสดีครับ you ยังฟังรู้เรื่องเลย
เออ
มันไม่มันไม่ต่างกันนะคะ
พูดแล้วสื่อสารให้ได้ก่อนผิดถูกไม่ต้องกลัว
ใช่
ใช่ไหมอันนี้พี่สรุปแล้วก็จับความรู้สึกความรู้สึกจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแม้ว่าเราจะฟังไม่ออกทุกคำแต่มันจะทำให้เราเข้าใจถึงอารมณ์นั้นและเดี๋ยวมันจะซึมซับเข้าไปเองถ้าเปิดดิกมันจะลืม
มาก ซื้อดิกได้แต่ว่าต้องซื้อดิกอังกฤษเป็นอังกฤษ
ดิกอังกฤษเป็นอังกฤษเพื่อจำการแปลของมันให้ได้
ใช่ แล้วคลังศัพท์ในหัวจะเยอะมากคือเวลาเพื่อนเดินมาหาเงี้ยคำนี้แปลว่าอะไรหนูจะพูดว่าแบบเหมือนคำนี้เพื่อนบอกไม่รู้จักคำนี้หนูก็จะบอกเหมือนคำนี้จะมีสำรองในหัวประมาณสี่ห้าคำอะค่ะ
เออ อ่า อ่า
แล้วก็ต้องยกเรียนที่ดีที่สุดคืออธิบายให้ฟังว่ามันใช้ยังไง อันนี้คือวิธีที่
อ่า
work ที่สุดอะคือต้องอธิบายก่อนว่ามันใช้แบบนี้
ถ้าเราจะ หาจดไว้ส่วนตัวเทคนิคคืออย่าจดมันทั้งหมดให้จดแค่คำแล้วลองอธิบายมันดู
หนูนะ work มากคือมีคำนี้ปุ๊บเขียน synonym สักสองสามตัวพอเสร็จบอกว่า
เออ
example sentence ใช้แบบนี้แบบนี้สักประมาณสามประโยคก็พอละ
เออ เออ เออให้จำวิธีการใช้ของมันให้ได้
ก็จะเข้าใจละ ใช่ หนูว่าแบบ
อ๋อ
เราเริ่มพูดอะมันดีเพราะว่าเราเริ่มแบบฟังในชีวิตประจำวันเขียนเนี่ยอาจจะไม่ดีอย่างหนูไปอ่านนิยาย
อืม
แล้วอ่านเยอะมากก็ก็ก็เลยเขียนได้อะค่ะอืม แล้วก็คุยกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติ
อืม คุยกับเพื่อนที่เป็นต่างชาตินี่คือสำคัญสุดไหมเพราะว่า
สำคัญมันเหมือน
คนเรามันคนเรามันฟังฟังเยอะๆมันเหมือนอยากพูดแต่มันพูดกับใครไม่ได้อะเพราะว่าสามคือการพัฒนาตัวเองมันต้องพูดใช่ไหมแล้วถ้าเราพูดเราเข้าใจเราดูศัพท์ปุ๊บแต่พอมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ฝึกในการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า improvise เนี่ยสำคัญมากป่ะ
หนูว่าสำคัญคืออย่างหนูอย่างเงี้ยตอนพูดแรกๆอ่ะก็คือแบบเพื่อนต่างชาติอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่เขาไม่มีเหยียดนะเขาก็แค่แบบ
อ่า อ่า
repeat อีกรอบได้ไหมหนูก็จะพูดแบบนี้เขาไม่เข้าใจแค่อธิบายอีกแบบหนึ่งแล้วพอมันคุยไปเรื่อยๆมันเหมือนเราได้ใช้อะค่ะเหมือนเราได้ใช้ภาษาไทยอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบ
อ่า
ลื่นไหลขึ้นอะตอนแรกๆทุกคนเริ่มอะมันไม่ดีหรอกคือหนูบอกเลยแบบถ้าคุณไม่ได้เกิดเป็นคนประเทศนั้นๆเลยอย่างภาษาไทยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะ มันก็ไม่ดีหรอกแต่อย่าแบบโดนคนว่าอุ้ยสำเนียงแบบนี้บูลลี่แกใช้อย่างนี้ผิดนะแล้วแบบเสียความมั่นใจไม่ต้องแบบ ต้องคิดว่าโอเคเขาบอกว่าเราผิดแปลว่าเราต้องเก่งกว่านี้ก็ก็แค่เนี้ยค่ะ
อืม เรื่อง tense ก็อ่านบ้างแต่ก็เข้าใจยากสำหรับพี่พี่กับ tense เนี่ย
ไม่เข้าหัวเลย
พี่กับ tense เนี่ย I have been เนี่ยฉันมีถั่วหรืออะไรพวกเนี้ยพี่เหนื่อยมากกับการที่ถ้าเราจะทำอะไรต่อเนื่องจะต้องมี ing ถ้าเราอันนี้จะต้อง
อืมอืม
verb ช่องสองช่องสาม พวกเนี้ยทำให้ทำให้เราไม่อยากเรียนอังกฤษหรือว่า
ใช่คือแบบ
เออ
tense นี่คือสิ่งที่ทุกคนแบบกุมขมับอะ หนูก็เป็นคือขนาดหนูแบบเอาพูดตรงๆสารภาพเข้าห้องสอบไม่เคยคิดเลยว่ามีช่องเป็น
เออ
simple
อืม
continue past ไม่เคยคิดมาเป็นตารางที่เขาสอนเลย
อืม อืม
คือคิดแค่ว่าพูดออกมาปุ๊บมันแปลกปะวะ มันแปลกตรงไหนอ๋อมันแปลกตรงนี้
อืม อืม
อืมถ้าหนึ่งคนใช้ s ถ้าแบบ has อย่างเงี้ยถ้าหลายคนใช้ have คือมันเหมือนแบบเพราะเราใช้เยอะเพราะเราอ่านเยอะแต่มันไม่ใช่เพราะเราจำอะค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราจำอย่างเงี้ยโหโคตรยากเลยอะ
ก็ยากเพราะว่า he she
หลายอย่างมาก
it ต้องตามด้วยแบบ
แล้ว tense มันจริงๆมันบิดได้นะเหมือนบางคนอย่างเงี้ยคิดว่า
อ่า
อ่ะ present แปลว่าห้ามใส่ ed บาง verb มันต้องมากับคำว่า
อ่า
ed
ใช่
บาง verb แบบ edited อย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นการแก้ไปแล้วต้องใส่ ed เพื่อนก็งงว่าเอ้า มันเป็น taboo ไม่ใช่หรอว่าแบบ present ห้ามมี ed ไม่มันดิ้นได้
คือเราพยายามหาเหตุผลกับมันก็มากเกินไปจนทำให้
มันไม่มีเหตุผล
จนทำให้มันไม่สนุกเพราะภาษามันคือการสื่อสาร
<laughs> แล้วมันเครียดใช่
ถ้าเรารู้สึกสนุกกับมันแล้วก็พยายามใช้ของมัน มันจะไอ้นี่เนาะ
ใช่ใช่แต่หนูว่าสังคมไทยชอบแบบบูลลี่นิดนึงแบบเห็นใน TikTok เห็นในอย่างเงี้ยแบบโอ้ยคุณจะมาใช้ภาษาอังกฤษแกแดดอย่างเงี้ยแกแดดมากแบบไทยคำอังกฤษคำหรือว่าแบบ
อืม อืม
ไปดูในคอมเมนต์บอกว่าบอกว่าตัวเองเก่งแต่อันนี้ยังใช้ผิดเลยอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้อง nitpick ขนาดนั้นก็ได้คือทุกคนแบบ start somewhere จริงๆคือแบบถ้าสังคมมันเปิดกว้างมากกว่านี้แล้วคนเลิกแซะกันเองหนูว่าความมั่นใจมันมากกว่านี้เยอะเลย
อืม คือเราจะเก่ง tense ได้เนี่ยสำหรับบีมก็คือทำให้มันเป็น inner แล้วก็คือ repeat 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 จนมันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ feel อย่างเงี้ยเหมือนกับเราอะเนาะเอาจริงเด็กไทยเนี่ยมานั่งเรียน grammar ภาษาไทยเนี่ยตกหมดนะ
หนูก็ตก
คำสั้นคำยาวไก่จิกเด็กตายเด็กตกบนปากออกอะไรวะ
ไม่มีใครจำได้
อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่เราใช้ได้ได้คนไทย
เราพูดลื่นเราเขียนได้เราอ่านได้แต่ถามว่าเราจำได้จริงๆไหมไอ้ไก่จิกคำเป็นคำตายคืนหมดแล้ว
อ่า จริง
แต่ทุกวันนี้ยังใช้ชีวิตได้อยู่ยังเขียนได้ปกติเป็น
เออ
native ไทยอยู่แล้ว
แล้วมันจะผิดบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไหม
มันเหมือนกับอังกฤษ ใช่ ใช่
เนี่ยบางคนยังเขียนโอกาสผิดกันหมดเลย
ค้าขาบางคนยังใช้ผิดเลย
บางคนยังเขียน บางคนเขียนพึ่งมันมีพึ่งพากับพึ่งพึ่งเลิก ยังยังสับสนกันอยู่แต่อันนี้ก็ไม่มายเนาะแต่ว่าบางคนก็ซีเรียสภาษามันคือการแบบสื่อสารอะบางทีก็อนุโลมมันใจนี่เนาะแต่ว่าอันนี้เราเอาเคล็ดลับยิ่งดูเยอะยิ่งอ่านเยอะมันก็จะยิ่งอันนี้ใช่ไหมแต่แนะนำให้ให้ใช้
เออใช่ใช่ ในให้ใช้บ่อยๆ
ให้ดู ให้ใช้บ่อย
พูดกับตัวเองในกระจกก็ได้เขินแบบไม่อยากคุยกับเพื่อนพูดกับตัวเองในกระจกแบบ full conversation ไปเลยหนูเคยทำแบบ
ๆอ่า เออ full conversation คือยังไง
เป็นชั่วโมง คุยกับตัวเองในกระจกแล้วแบบ
มันจะไม่บ้าเหรอ แม่แม่หันมาดูเอ๊ะ
ล็อก ล็อกห้องไว้ปิดให้มันสนิทแล้วก็คุยแบบใส่อรรถรสไปเลยแบบ
อ๋อเราห้องไว้อืม คุยยังไงอ่ะพี่อยากรู้
แบบ how was today แบบใส่ไปเลยเหมือนเราคุยอยู่ในหนังอะพี่เหมือนเราแบบมีกล้องอยู่อีกวิธีหนึ่งที่หนูชอบทำมากคือเวลาแต่งหน้า
เออ เออ
ทำเหมือนเรากำลังทำ YouTube วิดีโออยู่เป็น vlog แบบ
เออ
so I'm gonna start with this concealer ไม่มีใครมอง
เออ
หนูพูดออกมาเฉยๆเพราะหนูอยากทำ
เออ
คือแบบถ้ามีคนเห็นก็มองว่าบ้าแหละ
เออ
แต่มันช่วยได้อะมันธรรมชาติอะแบบโอเค I'm gonna grab this setting spray put it on my face คือทำเหมือนแบบ hey guys แบบคุยกับคนอยู่ที่อยู่ในแบบอย่างเงี้ย เหมือนเราถ่าย vlog อยู่ทั้งที่ความจริงคือเราไม่ได้ถ่าย
อ๋อเออ
vlog อยู่
เออ
พ่อเห็นพ่อก็แบบ เป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> แต่ก็แล้วไงอะไม่แคร์เพราะว่ามันช่วย
เออภาษาคือความกล้าเนาะภาษาคือความกล้าอืม
อืม หนูตอนเด็กเคยมีช่องแบบช่อง
เออ
YouTube
เออ
แบบเป็น roleplay มันจะมีไอตัวแบบตุ๊กตาตัวเล็กๆเอาแบบเอามาเตะกันพูดภาษาอังกฤษปุ๊บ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 
เออ เออ
ไร้สาระแต่คือมันช่วยอะคือแบบถ้าเขินก็คือแสร้งว่าตัวเองอะมี
เออ อ๋อ
audience แล้วก็พูดออกมาทำชีวิตประจำวันทำกับข้าวก็ได้
อืม เออ
โอเควันนี้จะมาทำอันนี้นะ I'm gonna make แบบ
อ๋อเรากำลังเรากำลังอยู่ในรายการพูดทั้งหมดเลยเออ
ใช่พูดพูดอันนี้ดีมากเพราะหนูรู้สึกว่ามันสนุก
ฉันหยิบไข่ขึ้นมากำลังจะมากระเทาะแตก
yes มันสนุกมาก คือหนูอย่างเงี้ยแต่งหน้าต้องต้องแบบพากตลอดว่าโอเคแบบ I just got this new lipstick I'm gonna try it right now แบบอุ๊ยเฉดสวยมาก
เออ
ไม่มีใครดูอยู่มีหนูกับกระจก
เออ เออ
แต่มันสนุกมัน enjoy มันได้ใช้ มันไม่อายด้วย
เออ
ถ้าไม่กล้าใช้กับใครใช้กับตัวเอง
หลายคนเล่นเกมก็คุยไปด้วยกัน
ก็พาก
I'm gonna hold กัน I'm gonna walk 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 walk
อื ม คือแบบพากไปหมดเลยเล่นเกมอย่างเงี้ยเล่นเกมพากเหมือนตัวเองเป็นนักเกมเมอร์พูดเลยว่าโอเคแบบเดี๋ยวจะไปอย่างนี้นะหรือไปอย่างเงี้ย
เออเออเออใช่ใช่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเออ
ช่วยได้จริงๆถ้าไม่กล้าคุยกับคนหนึ่งคุยกับตัวเองแต่ว่าล็อกห้องแน่นๆนะ
เออ เออเออเพราะบางทีอ่ะเราพูดไม่ถูกเราจะได้รู้ว่าเออมันพูดยังไงพูดยังไงแล้วเป็นยังไง
บางคนไม่รู้จะเริ่มยังไงด้วยคือไม่ใช่ว่าแบบอยากมีเพื่อนเป็นต่างชาติแล้วจะแบบหยิบจิ้มมีเลยอ่ะคือหนูอาจจะแบบตอนประถม
เออ เออ
อึกึ่งอินเตอร์เพื่อนไปต่างประเทศเยอะมันกลายมันพูดไทยไม่ได้ต้องพูดภาษาอังกฤษบางคนไม่มีไม่เป็นไรคุยกับตัวเองก็ได้
อ่า เออ สรุปคือเราไม่ต้องมีหนังสือท่องศัพท์เป็นของตัวเองขนาดนั้น
ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูจับหนังสือคือแบบถ้าครูไม่บังคับไม่เคยจับขึ้นมาเองเลยยกเว้นหนังสือนิยายเพราะสนุก
อ่า เพราะเด็กมัธยมจะ abandon ละทิ้ง abort <laughs> อะไรอย่างงี้ป่ะมันจะไล่เป็น
ใช่ คือมันไม่สนุกอะแล้วพอมันไม่สนุกอะมันไม่อยากทำแต่ถ้าเป็นนิยายอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่ะคำนี้ไม่รู้ว่ะไม่อยากแบบรอจริงๆขัดใจ search ไม่ว่าแต่ search ให้เป็นอังกฤษนะ synonym หนูพูดเลย
เออ
synonym ช่วยได้เยอะมากจริง
แล้วเด็กไทยนี่เรียนเรียนเป็นตารางธาตุเลยนะเรียน abandon ละทิ้งใช้ไม่ได้นะไม่รู้นะ
ๆอืม หนูไม่เคยจำได้อะเรียนแล้วคืนเลย
เออเออเออ แต่แบบคือถ้าอยู่จำได้ประมาณเจ็ดแปดหน้ามันคือตารางธาตุที่อยู่จำนะอยู่โคตรเก่งเลยนะเพราะจริงๆมันภาษามันคืออยู่ในเนี้ยแต่จำแล้วไปใช้ไม่ได้ด้วยนะ
จริง ใช่ลืมคือพอไม่ได้ใช้นานอย่างเงี้ยก็ลืมหนูอะเคยทะเลาะกับครูที่โรงเรียนภาษาอังกฤษเป็นครูไทย
เออ เออ
แล้วเขาก็บอกหนูว่ามันเหมือนเขาสอนแล้วหนูก็แบบค้านว่าหนูว่าอันนี้ผิดแต่ด้วยความที่แบบหนูเข้าใจว่าคนไทยมันอีโก้หรือเปล่าอะมันมันรับไม่ได้อะพี่แล้วเขาก็แบบด่าว่าไม่ผิดนะหนูก็บอกว่าผิดค่ะอันนี้ใส่
เออ อืม อืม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 
S ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรวมแล้ว general มันไม่ต้องใส่ S เขาก็บอกว่าเขาจบนอกมา
อืม
เขาไปแลกเปลี่ยนมาเงี้ย คือหนูไม่เคยไปแลกเปลี่ยนนะแต่หนูเคยติด
อ่าอ่า
เอ เอฟ เอส ตัวจริงอเมริกาแต่ไม่ได้ไปเพราะติดโควิดแต่คือไม่เคยไปแลกเปลี่ยนแต่ไม่ได้คิดว่าด้อยกว่าใครตรงไหนเลยเพราะไม่ได้ไปแลกเปลี่ยน
อ่า อ่า
เขาก็เถียงคุยกันไม่รู้เรื่องอะคือจบรายการที่เขาไม่โอเคกับเราแล้วเพราะแค่เราแค่แบบ
อืม
point out แบบ mistake ที่เราเห็นเฉยๆเราอยากให้เพื่อนรู้อะ
อ่า
แต่เพื่อนก็เชื่อเรานะ ก็เลยไปคุยกับครูที่เป็นต่างชาติว่าแบบเออ
อ่า
teacher หนูไปทำแบบนี้มานะแล้วเขาแบบไม่โอเคหนูหนูถูกไหมเขาก็บอกว่าหนูถูกมันพูดได้อะไรแบบเนี้ยมันค้านได้คนเรามันพลาดอยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเราพลาดแล้วเรายอมรับคำติอะ
พี่อ่ะอยากให้เมืองไทยเป็นยังไงรู้ไหมพี่อยากให้เมืองไทยทุกคนถ้าพี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะแล้วมีอำนาจพอนะเนี่ยคือสิ่งที่ประเทศไทยมันจะต้องขอบคุณมันอาจจะใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปีแต่ประเทศเราอ่ะจะเจริญแบบหาที่เปรียบมิได้เลยคือพี่จะเปลี่ยนให้ทุกโรงเรียนอ่ะบังคับให้ทุกโรงเรียนต้องพูดอ่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดส่วนภาษาไทยไม่ต้องเรียนเพราะภาษาไทยเป็นหน้าที่ของพ่อและแม่ที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วภาษาไทยมันจะไม่มีวันหายไปจากโลกนี้อยู่แล้วเด็กไม่ต้องมานั่งคัดภาษาไทยเขียนภาษาไทยหรอกแต่แต่นั่นคือหน้าที่ของพ่อแม่ต้องทำคือ
พ่อแม่
strict ไว้เลยอาจจะมี test ป หนึ่ง ภาษาไทยก็ว่ากันไปแต่ทุกอย่างต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วพ้นป สาม ปุ๊บเลิกเรียนภาษาไทยได้เลยเพราะว่าเด็กที่อายุเกินสิบขวบพูดภาษาไทยได้อยู่แล้วทุกคนทั้งในชีวิต
ทุกคน ถ้ามันใช้ทุกวันมันไม่ลืม
เออแล้วถ้ามันเขียนในอินเทอร์เน็ตถ้ามันเขียนอะไรถ้ามันผิดอะไรตอนนี้มัน search ได้อยู่แล้วการแก้คำภาษาไทยอ่ะมันง่ายมากแล้วให้ใช้ภาษาอังกฤษแรกๆหลายคนจะบอกว่าครูไม่พร้อมไม่เป็นไรก็ผิดมันทำอะไรรู้ไหมมันจะลายพฤติกรรมคุณครูเพราะคุณครูจะยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งอังกฤษ
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่ยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งอังกฤษมันจะยิ่งเปิด channel ลับ เด็กพูดอะไรมาเขาจะได้เปิด channel ได้ด้วยว่าเด็กคนนี้อะไรประเทศไทยอะครูที่โรงเรียนกลายเป็นคนที่มันปิด channel แล้วมันกลายเป็นคนที่ is am are ทุกอย่างมันจะต้องไอ้นี่เปิด channel แล้วช่วยกันพูดให้มันผิดกันทั้งหมดเลย แล้วมันสนุกพอมันผิดทั้งหมดปุ๊บมันเรียนรู้มันเรียนรู้ยิ่งครูอ่ะพอปีที่สองมันสนุกมัน
อืม
มันกลายเป็นหนึ่งมันทำลายโรงเรียนอินเตอร์ มันทำลายโรงเรียนที่ค่าเทอมแพง
แพงมาก
ระดับโลกอังกฤษมาเปิด chain ในประเทศไทยประเทศอะไรอะเต็มไปหมดเลยอะค่าเทอมเป็นล้านอะคราวนี้ไม่ต้องเลยเด็กไทยประหยัดกับการเรียนภาษาอังกฤษไปเยอะเลยอย่างที่บีมเคยบอกว่าระยะห่างของเด็กคนหนึ่งที่มีตังกับเด็กไม่มีตังจะไม่ห่างกันละเพราะว่าการพูดภาษาอังกฤษมันพูดได้เท่ากันละพออดทนปุ๊บสักสิบปีนะทุกคนเป็น
บังคับไปเลย
native แล้วจริงๆอ่ะแล้วจากนั้นอ่ะพอเรียนจบปุ๊บอ่ะสิ่งที่จะทำก็คือเด็กไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วกลับมาเมืองไทยเนี่ยเอาความรู้ง่ายสองก็คือจบที่เมืองไทยเด็กจะไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกแล้วเขาไม่ต้องไปฮาร์วาร์ดเขาไม่ต้องไปเลยเลยเขาเรียนเมืองไทยก็ได้เพราะทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้ว
อืม
แล้วหลักสูตรเมืองไทยมันไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วเพียงแต่เราอ่อนแค่ภาษาอังกฤษ เราเรียน Harvard กับเราเรียนจุฬามันไม่ได้ต่างกันหรอก เพียงแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ตรงนั้นเขามีโอกาสในการทำงานมากเวลาเขาจบ แต่ถ้าเรามี skill เรียนจุฬาเนี่ยแล้วเราได้ skill อังกฤษ เราสามารถโยกไปทำงานเมืองนอก แล้วทำ skill อังกฤษได้หมดเลย นี่แหละถึงจะ twist เปลี่ยนโลกของคนไทยจริงๆเนาะมันภาษาเป็นกำแพงกั้นคราวนี้ก็มาสุดท้ายละพี่อยากจะให้บีมให้กำลังใจกับคนที่อยากเก่งภาษาสรุปมาสักสาม สามช็อตอะสามขั้นตอนว่าอะไรบ้างที่มันจะไปถึงฝันของเรา โดยที่เด็กหลายๆคนจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปกับการโอ้โหมานั่งท่องศัพท์เสียเวลาไปกับการเรียนพิเศษเยอะแยะ แล้วบางทีมันว่างเปล่า เพราะพี่เองพี่ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อก่อน
มันไม่ work คือหนูว่าอย่างแรกเลยต้องกล้า
อืม
อย่าอายใช้ผิดไม่เห็นเป็นไรเลยคือทุกวันนี้คนไทยยังใช้ภาษาไทยผิดมันก็ไม่เห็นต้องอายเลยภาษาอังกฤษก็เหมือนกันใช้ผิดนิดหน่อยอย่าไปอายต้องกล้าแล้วก็สองอ่ะใฝ่หาแบบค้นคว้าเยอะๆ
อืม อ่า อืม อืม
ถ้าอยากเก่งอังกฤษจริงๆก็พยายามบังคับตัวเองทรมานตัวเองปิดซับอย่างที่พูดไปเลยคือบังคับให้ตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มันต้องใช้จริงๆอ่ะเราถึงจะใช้ได้จริงๆ
อืม
แล้วก็สามก็คือถ้ามันมีอะไรที่มันยากคะแนนสอบออกมาไม่ดีรู้สึกว่าเรียนในห้องอังกฤษไม่เข้าใจเลยอะอย่าท้อมันไม่มันไม่ได้ผิดที่ตัวเราหรอกทุกคนมันมันเริ่มเท่ากันหมดแหละหนูว่า
อืม
คือแบบในห้องอย่างเงี้ยไม่เข้าใจอย่าไปท้อแบบอุ๊ยกูสอบตกไม่ดีเลยในห้องไม่ได้วัดเลยว่าเราใช้อังกฤษได้จริงๆไหมมันวัดแค่แบบนิดเดียวอะเราเขียนได้ไหมเราทำข้อสอบได้ไหมแต่ใช้จริงๆอะบางคนอย่างเงี้ยพูดได้ลื่นปื๊ดเลยเป็นเด็กนอกนะเพื่อนหนูอย่างเงี้ยพูดได้ลื่นปื๊ดพอทำข้อสอบจริงบอกแกมากไม่รู้อะไรสักอย่างเลยได้คะแนนน้อยมาก คือถ้าอยากพูดจริงๆอยากใช้เป็น native อะคะแนนสอบไม่มีผลอะมีผลนิดเดียวอะคืออาจจะวัดได้ว่าเก่งเขียนด้วยไหมไม่ได้เก่งพูดอย่างเดียวมันจะมีคนที่เก่งพูดไม่เก่งเขียนมีคนที่เก่งเขียนไม่เก่งพูดกับมีคนที่แบบเก่งทั้งสองอย่าง
อืม อืมแต่
อ่า
first ก็คือพูดพูดสนุกกับมันก่อน
พูด enjoy อย่าไปอายมีคนมาขัดขาแบบโอ๊ยมึงออกเสียงผิดนะแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม พอเราสนุกกับมันแล้วอะถ้าเราอยากเรียนรู้อะมันจะมีกำลังใจตามมาเองเนาะ
มันจะซึมเข้าไปในหัวโดยธรรมชาติเลยค่ะ คือแบบอย่าไปมายคนที่มันมาแบบจิกกัดมาก
เออ
มันก็ได้แต่พูดอะคือเก่งก็ดี
อ่า
แกเก่งก็ดี แต่เดี๋ยวเราก็เก่งเหมือนแกเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ่า
อืม mindset แบบเห็นหลายๆคนที่พยายามจะพูดภาษาอังกฤษ แล้วพอพูด
ต้องต้องหน้าด้านเนาะ
หน้าด้านมากๆ พูดผิดปุ๊บพูดพูดผิดเสียงดังอืมไม่เป็นไรพูดใหม่
เออเราเรากล้าที่จะยอมรับด้วยว่ามันผิด
แบบ ใช่ คือถ้ามีคนพูดค้านขึ้นมาว่ามันผิดอะก็โอเคมันผิดเดี๋ยวกูเปลี่ยน อย่าอย่าไปแบบมันผิดโอ้โห
เออ
self หมดไม่ก็แบบ offend อย่างเงี้ยไม่เอาอันเนี้ยไม่ดีคือแบบเราผิดได้เราก็แก้ได้เหมือนกัน
เออเออ ครับวันนี้ก็น้องบีมก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวพี่เองด้วยสำหรับน้องหลายๆคนด้วยที่อยากจะมีเคล็ดลับในการเก่งภาษาอังกฤษเหมือนน้องบีมโอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องบีมมากครับโอเคครับ